นิทานเรื่อง บ้านใต้ดิน100ชั้น เรื่องและภาพ อิวาอิโทชิโอ แปล เมธินี นุชนาคา เรื่องราวการผจญภัยของเด็กหญิงคูจัง ซึ่งลงไปใต้ดินจะเป็นยังไง ไปฟังกันเลยค่ะ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อคูจัง เธอชอบแช่น้ำร้อนมาก วันหนึ่ง ขณะที่คูจังกำลังแช่น้ำร้อนอยู่ในอ่างอาบน้ำ จู่ๆ เธอก็ได้ยินเสียงใครคนหนึ่ง คูจัง บ้านใต้ดิน100ชั้นของฉันกำลังจะมีงานเลี้ยง เธอจะไปด้วยกันไหม อุ๊ย ตกใจหมด เธอเป็นใครน่ะ ทางเข้าบ้านใต้ดิน อยู่ตรงเชิงภูเขาไฟหลังทะเลสาบนู่น มาให้ได้นะ ฉันจะรอจ้ะ พอพูดจบ ใครคนนั้นก็จมหายไปในอ่างน้ำ งานเลี้ยงในบ้านใต้ดิน100ชั้น จะเป็นยังไงนะ ลองไปดีกว่า ว่าแล้วครูจังก็ตัดสินใจออกเดินทางไปงานเลี้ยง แต่เดินมาจนถึงเชิงภูเขาไฟแล้ว ก็ยังไม่เห็นทางเข้าสักที ครูจังไม่รู้จะทำอย่างไร ได้แต่เดินวนไปวนมาอยู่ตรงนั้น ว้าย จู่ๆครูจังก็ลื่นตกลงไปใต้ดิน อุ๊ย เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ขอโทษค่ะ ที่จัดงานเลี้ยงคือที่นี่หรือเปล่าคะ ใช่แล้วจ้ะ อ๋อ เธอก็มางานเลี้ยงเหมือนกันหรอ งั้นเดี๋ยวเจอกันนะ ครูจังเดินลงบันไดมุ่งหน้าต่อไปยังชั้นใต้ดินชั้นที่100และแล้วก็ลงมาถึงชั้นใต้ดินชั้นที่10 เอ๊ะ ถ้าเดินลงไปอีกจะเจอใครกันนะ ที่นี่คือบ้านของคุณกระต่ายเหรอคะ บ้านหลังนี้มีครอบครัวสัตว์มากมายอาศัยอยู่ในทุกๆ10ชั้นจ้า ชั้นนี้เป็นครอบครัวของคุณแรคคูนนั่นเอง ดินโคลนเลอะเทอะขนาดนี้ไม่เป็นไรหรอคะ ไม่เป็นไรหรอกจ้า แม่เราชอบซักผ้า โอ้โห เสื้อเธอเลอะโคลนเต็มไปหมด แล้วยังต้องไปงานเลี้ยงอีกด้วย เดี๋ยวฉันซักเสื้อให้นะ รอเดี๋ยวนะจ๊ะ แหม ขอบคุณค่ะ ในที่สุดก็ลงมาถึงชั้นใต้ดินชั้นที่20เอาล่ะ เดินลงไปอีกจะเจอใครกันนะ ชั้นนี้เป็นครอบครัวของคุณจักกะจั่น นี่คือน้ำรากไม้เพิ่งคั้นสดๆเลยนะ โอ้โห หวานอร่อยมากๆเลยค่ะ พวกเรากำลังฝึกร้องเพลง โตขึ้นจะได้เสียงเพราะไงล่ะ เดี๋ยวฉันจะสอนให้ ร้องตามนะ 1 2 3 ในที่สุดก็ลงมาถึงชั้นใต้ดินชั้นที่30เอาล่ะ เดินลงไปอีกจะได้เจอใครกัน ชั้นนี้เป็นของครอบครัวคุณกระสุนพระอินทร์ อยากเล่นโบลิ่งไหมล่ะ ลองเอามือกลิ้งตัวฉันดูสิ ชัยโย ล้มหมดทุกอันเลย พวกเรากำลังทำขนมจ้ะ นี่ เอาใบไม้มาปั้นเป็นลูกกลมๆแบบนี้ล่ะ ฉันขอทำบ้างได้ไหม ในที่สุดก็ลงมาถึงชั้นใต้ดินชั้นที่40เอ๊ะ เดินต่อไปอีกจะเจอใครกันนะ ชั้นนี้เป็นของครอบครัวคุณมด ว้าว น่าอร่อยจัง ขอชิมบ้างนะ เค้กนี้สำหรับงานเลี้ยงจ้ะ เดี๋ยวเธอก็จะได้กิน อุ๊ย ต้องเร่งมือหน่อยแล้ว ถ้าเธอจะไปงานเลี้ยง เดี๋ยวฉันให้ยืมชุดใส่ ขอบคุณค่ะ แต่รู้สึกว่าชุดนี้จะไม่ค่อยเหมาะกับฉันนะ ในที่สุดก็ลงมาถึงชั้นใต้ดินชั้นที่50คราวนี้เดินลงไปอีกจะเจอใครกัน ชั้นนี้เป็นของครอบครัวคุณไส้เดือน ขอฉันลองปั้นไหบ้างนะคะ โอ้โห เธอมีพรสวรรค์เหมือนกันนะ นั่นกำลังเขียนคำว่าอะไรล่ะคะ ความลับจ้ะ เดี๋ยวเธอก็รู้ ในที่สุดก็ลงมาถึงชั้นใต้ดินชั้นที่60 เอาล่ะ เดินลงไปอีก จะได้เจอใครกันนะ ชั้นนี้เป็นของครอบครัวคุณแม่น พวกเราเป็นนักขุดพลอย ดูสิ หินก้อนนี้ทอประกายเจ็ดสีเลยนะ ฉันเพิ่งมีเจ้าตัวเล็กลองอุ้มดูไหมล่ะ น่ารักจัง แต่ว่าจะจับตรงไหนดีล่ะคะ ในที่สุดก็ลงมาถึงชั้นใต้ดินชั้นที่70 ถ้าเดินลงไปอีก คราวนี้จะได้เจอใครนะ ชั้นนี้เป็นครอบครัวของ อุ๊ย น่ากลัวจัง คุณไดโนเสาร์หรอ ครูจังคิดในใจ เอ๊ะ คุณจิ้งเหลนนี่นา กำลังขุดอะไรอยู่หรอคะ อ๋อ พวกเราเจอซากโครงกระดูกเก่าแก่น่ะ อย่าทะเลาะกัน อุ๊ย ขอโทษค่ะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวหางเราก็งอกใหม่ ในที่สุดก็เดินลงมาถึงชั้นใต้ดินชั้นที่80 เอาล่ะ เดินลงไปอีกจะเจอใครนะ ชั้นนี้เป็นครอบครัวของคุณตุ่น อ้าว นี่ หมวกกันกระแทกกับไฟฉาย มืดมากเลยเหรอคะ นี่ทำจากทองที่ขุดขึ้นมาเองเลยนะ ว้าว ใหญ่จังเลย สร้อยคอของใครคะ ในที่สุดก็ลงมาถึงชั้นใต้ดินชั้นที่90 เอ๊ ถ้าเดินลงไปอีก จะได้เจอใครนะ ชั้นนี้เป็นของครอบครัวคุณเต่า เรามีบ่อน้ำพุร้อน เพราะได้ความร้อนจากภูเขาไฟ อ๋อ น้ำร้อนเพราะความร้อนจากภูเขาไฟนี่เอง ครูจังอุตส่าห์เดินทางมาถึงนี่ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวงานเลี้ยงก็จะเริ่มแล้วล่ะ เราไปกันเถอะ อ๋อ เธอนั่นเองที่มาเรียกฉันที่บ้าน ในที่สุดก็เดินลงมาถึงชั้นใต้ดินชั้นที่100 ชั้นใต้ดินชั้นที่100มีคุณยายเต่ารออยู่ วันนี้คุณยายของฉันมีอายุครบ100 ปี อ๋อ งานเลี้ยงฉลองวันเกิด สวัสดีค่ะ คุณยายเต่า สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอบใจจ้าครูจัง หนูคงจะเหนื่อยสินะ กว่าจะเดินลงมาถึงที่นี่ อ้าว งั้นลงมาแช่น้ำร้อนให้สบายเถอะ ครูจังลงแช่น้ำร้อนก่อนไปร่วมงานเลี้ยง บ่อน้ำร้อนอยู่ใต้ดิน ลึกลงไป100 ชั้น สบายที่สุดเลย ไม่มีที่ไหนเหมือน งานฉลองวันเกิดเริ่มขึ้นแล้ว พวกครอบครัวสัตว์ต่างพากันมาร่วมงานและมอบของขวัญให้คุณยายเต่า ครูจังตั้งใจขัดกระดองให้คุณยายเต่าแทนของขวัญ กระดองของคุณยายเต่าสะอาดเอี่ยมเป็นมันวับ คุณยายเต่ามีความสุขมาก หลังจากรับประทานเค้กแสนอร่อยรวมกับทุกคน คุณยายเต่าก็บอกครูจังว่า ขากลับฉันจะไปส่งนะ อ้าว ขึ้นมานั่งบนหลังสิ ครูจังเกาะหลังคุณยายแน่น เพียงอึดใจเดียว คุณยายเต่า ครูจังและหลานเต่าตัวน้อย ก็พุ่งตัวผ่านโพรงที่น้ำพุร้อนปะทุกลับขึ้นมายังทะเลสาบ ครูจัง ขอบใจนะจ๊ะ แล้วมาเที่ยวอีกนะ พวกเรายินดีต้อนรับเสมอจ้ะ สนุกมากๆเลยค่ะ ขอให้คุณยายมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วครูจังก็เดินทางกลับบ้านด้วยความรู้สึกอิ่มใจ นิทานจบลงแล้วค่ะ เด็กๆได้รับความรู้เกี่ยวกับชั้นใต้ดินที่อยู่ลึกลงไปแล้วใช่ไหมคะ และเด็กๆก็จะเปิดรับมิตรภาพดีๆจากคนรอบๆข้างเหมือนครูจังด้วยใช่ไหมคะ แล้วกลับมาฟังนิทานดีๆกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ